นี่เป็นกาบมะพร้าวที่เราเพิ่งซื้อมานะคะ ตัวนี้เนี่ยเราทดลองซื้อมาว่า แบบอัดก้อน ถ้านำมาแช่น้ำมันจะได้ขนาดไหนกันนะ แต่ที่แน่ๆก็คือต้องใช้กระมังใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะ เพราะว่าอะไร คาดว่าเวลาที่มันพองขึ้นมาแล้วเนี่ย ถ้าใส่กระมังเล็กไปอาจจะล้นได้ ตอนนี้ก็เป็นช่วงทดลองเติมน้ำก่อนว่าเมื่อไหร่จะคลายตัวออกจากกัน จะว่าไปแล้วก็ไม่ง่ายเลยนะคะ เพราะว่ากว่าจะคลายตัวออกจากกันก็ต้องใช้มือช่วยด้วยเพื่อให้เร็วขึ้น เพราะว่าตอนที่ทำเนี่ยก็คือฝนใกล้จะตกแล้ว ก็เลยอยากจะรู้ว่าจะเป็นยังไง แต่จริงๆถ้าเกิดว่าไม่รีบก็คือใส่น้ำลงไปแล้วเราก็รอให้กาบมะพร้าวเนี่ยแยกออกจากกันนะคะ หลังจากที่ช่วยทำให้คลายตัวออกแล้ว เราก็มารอดูกันว่า แช่แล้วน้ำออกมาจะเป็นยังไง จริงๆแล้วกาบมะพร้าวอันนี้เขาบอกว่าล้างมาแล้วนะคะ สารแทนนิน แต่ว่าเท่าที่สังเกตดูก็คือว่าน้ำก็ยังมีสีเข้มอยู่เลย บางคนก็คือใช้กาบมะพร้าวเนี่ยก็ไม่ได้นำไปแช่น้ำก่อนนะ แต่ว่าส่วนตัวเคยใช้แบบไม่แช่หรือว่าแช่ไม่นานแล้วก็ไม่ค่อย work เลยต้นไม้เหลืองตายหมดเลย อันนี้เป็นการผ่านการแช่มาแล้ว1คืนนะคะ ก็คือน้ำค่อนข้างที่จะสีเข้มเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จากก้อนเล็กๆนะคะ ที่เห็นตอนแรกก็คือว่าตอนนี้ก็เต็มกระสอบมุ้งฟ้าสีฟ้าเลย นี่ค่ะ สีก็ออกจะแดงๆอยู่ นี่ อันนี้ก็คือที่สั่งมาเป็นกาบมะพร้าวสับเล็กนะคะ นี่เต็มกระมังกระบะปูนนี่เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็เทน้ำออกนะคะ แล้วก็ผึ่งเอาไว้สักนิดนึงค่ะ กาบมะพร้าวที่แช่แล้วก็จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้เราผึ่งเอาไว้ให้มันแห้งนะคะ มันก็เลยดูเหมือนแบบไม่ค่อยเปียกมากค่ะ เพื่อที่จะเตรียมนำเอาไปใช้ต่อนะคะ